สวัสดีจ้าอัมพายชาแนลนะคะวันนี้จะพาคุณมาที่ร้านบูมมุมอร่อยนะคะอยู่ที่ตลาดน้ำวัดท่ากระอลงนะคะขายอาหารตามสั่งนะคะมีหลากหลายนะคะเช่นกว๋วยเตี๋ยวผัดไทยค่ะตามนี้เลยค่ะจะพาไปชมนะคะบรรยากาศดีนั่งชมบิวสวย,สวย ด้านบนค่ะอยู่ตรงโซนสาลาแดงนะคะขายอยู่ที่ตลาดน้ำวัดท่าการองนะคะท่านไหนมาแวะได้นะคะอาหารที่นี่อร่อยจ้าเชิญมาชิมได้บรรยากาศดีนะคะตามไปเลยเจ้าค่ะร้านแนะนำจ้าค่ะทุกวันนะคะเชิญเลยจ้า Like a buttercup, your puppy dog. Show them all what I'm made up. Start down the hall, won't stop till I get enough. I wanna live right now. Baby, I'm as young as the night. I wanna dance right now. On the floor, I feel so alive. Don't stop, turn it up. Don't stop Turn it up Don't stop Turn it up Sound the alarm I'm coming, I'm coming up We're going hard Pour some more into my cup Sparkling star Crystal glitter all over Get